สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับ กลับมาพบกับ War Robots กันอีกครั้งนะครับวันนี้ก็ นำหุ่น Ravana นะครับ ติดปืน Hazard อีกแล้วนะครับ ก็เป็นปืนที่ขนาดกลางนะครับที่ผมอัพ ตัน เอ็ม เค สอง นะครับ เลเวลสิบสองเนี่ยสองกระบอกนะครับก็เลย เป็นปืนที่ผมดีที่สุดแล้วเลยเอามาใช้นะครับในวันนี้ ก็มาลองดูว่าหุ่น เก่าอย่าง Ravana เนี่ย ถ้าติดปืนระยะหกร้อยจะ work หรือเปล่านะครับ นักบินก็เลเวลยี่สิบหกเท่านั้นนะครับ ส่วนหุ่นก็เลเวลเก้านะครับ เอ็ม เค หนึ่ง นะครับ มาชมกันเลยครับ วันนี้นะครับระบบ เสียงนะครับมันขัดข้องนิดนึงครับเลย อาจจะ ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ต่อสู้นะครับ ข้อดีนะครับของหุ่นตัวนี้ก็คือเนี่ยมันจะ วาร์ปนะครับได้สองครั้ง แต่ถ้าเราใช้นักบินเฉพาะนะครับเราสามารถวาร์ปได้อีกครั้งหนึ่งเป็นสามครั้งด้วยกันนะครับ ผมว่าเป็นหุ่นที่ มี skill นะครับความสามารถ ที่ดีนะครับตัวหนึ่งนะครับ นี่แล้วก็ ดักยิงด้วยกันนะครับ ซุ่มยิงระยะไกลหกร้อยนี่ assist ไปแล้วครับ ใช้ได้ วันนี้ฝั่งแดงบุกหนักเลยนะครับสกายลอส แม่สกายลอสนะครับเหนียวน่าดู ยิงไม่เข้านะครับ มาแล้วครับระยะปืนครับ แม่แต่เหลี่ยมไม่ได้นะครับ ยิงไม่ได้เลย อ้าวนี่นี่เหยื่อเหยื่อ ไอ้ assist อีกตัวแล้วแม่ ใช้ได้อยู่นะผมว่า ถ้าหุ่นเรา อาจจะ ยังไม่พร้อมนะครับผมว่าเล่นระยะกลางนี่ก็โอเคนะครับ คอยดักยิงครับตัดกำลัง ให้เพื่อนๆในทีมนะครับ แต่ถ้าสายบุกประชิดนะครับ ก็เห็นเขาใช้ ปืนลำโพงกันนะครับ เราหน้าปืนลำโพง แต่ว่าพอดีว่าผมไม่ได้ อัพไว้นะครับ ก็เลยต้องใช้ Hazard ไปนะครับ ตอนนี้ Yes ได้คิวแล้ว ว่า work อยู่นะครับเนี่ยผมว่านี่นะบัฟหลบได้ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งแดงบุกหนักเลยนะครับ โอ้ มาใหญ่แล้ว ของเราก็เลือดน้อยซะด้วย เดี๋ยว อาจจะต้องดัน ขึ้น เอ็ม เค สอง นะครับ รู้สึกว่ามันจะโอเคอยู่ ตัวเนี้ยเป็นหุ่นที่จริงๆแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นหุ่น limited นะครับ อุ้ยเรียบร้อยเลย เป็นหุ่นที่ผมผลิตขึ้นมาใหม่นะครับ จากที่เคยมีหลายตัวแล้วก็ ขายไปก็หมด ก็เลยผลิตขึ้นมาเล่นใหม่ พอคิดว่า skill การ warp ของเขาเนี่ย มีประโยชน์นะครับ บางทีจังหวะเพียงไม่กี่วินาทีก็สามารถจะ พลิกเกมให้เป็นชัยชนะได้ ว่าแต่ตอนนี้เดี๋ยววิ่งไปเก็บเสานะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทางที่สะดวกสะดวก อ่า ว้าวลูชาดอ มาแล้ว หนีหนีหนี โอ้ย โอ้โห ที่ปืนชั่วโมง แวบไปแวบมา โอ้โหโอ้โห นี่มันร้ายจริง ไม่รอดแล้ว ได้เวลาใช้ ไททันลุก อืมบินแรงมาหน่อย เนี่ย เจอ skill สะท้อนพลังของลูชาดอยแล้ว แหมเป็นหุ่นที่ เก่าแต่เก๋า ใช้ได้ดีนะผมว่า โอ้ยิงไม่เข้าเลย ทาจิเยสนะ ปึ๊บ โอ้โห เรียบร้อย พ่ายแพ้ไปนะครับเกมนี้ แต่ก็ได้ทดลองพิสูจน์แล้วนะครับว่า หุ่นลาวาน่านะครับหุ่นเก่าที่มีให้ผลิตนะครับ ก็ยังโอเคนะครับใช้ได้ดีนะครับแนะนำ สำหรับคุณผู้ชมที่ เพิ่งจะเริ่มเล่นนะครับก็แนะนำ ลาวาน่านะครับ มันๆครับก็ขอบคุณ ทุกท่านที่ชมในวันนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ